ผมชื่อสมใจครับ ลูก ผมชื่อสมใจครับ เกิดมาเพื่อกินกับนอนอย่างเดียวครับ อย่างอื่นทำไม่เป็น นี่ครับ ผมชื่อสมใจ ดูครับ กินกับนอนอย่างเดียว ดูท้องครับ ตัวผู้นี่ไม่ใช่ตัวเมีย กินกับนอนอย่างเดียวบ่ลูก สมใจกินกับนอนอย่างเดียว ฉายาของผมคือไอ้หมูอ้วน นี่ เกิดมาเพื่อกินกับนอนอย่างเดียว อย่างอื่นทำไม่เป็น นี่ ดูหน้า ดูหน้าไว้ ดูหน้าไว้ นี่ เฮ้ย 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 อ้วนจริงๆ อ้วนจริงๆ ผมชื่อไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วนสมใจ อ้วนคัก ดูท้อง ดูท้อง โอ้โห อย่างใหญ่ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ นี่ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ นี่ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่าลูกไก่นี่ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่าลูกไก่ ตอนนี้เป็นอะไรอะ ตอนนี้เป็นหมูแล้ว เป็นหมูแล้วบ่เนี่ย บ่เช็ดให้